สวัสดีด้วยจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับอ้อย Tutaphafan บ้านสวนเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆ เพื่อนๆ ก็มีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่ค่ะ โชคดีกันทุกบ้านทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ อันผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆ เนี่ยจ้ะเด้อ มาจิบกาแฟกันก่อนค่ะ อากาศกำลังสดชื่นขนาดเลย กาแฟกับขนมโปเปี๊ยะค่ะ ไส้ไก่หยอง Wil iets vragen? Wil iets vragen เนี่ย <laughs> แฟนเหลียวเบิ่งก็นึกถามว่า เพิ่นน่ะถามตัวอยู่บ่ บ่เพิ่นว่า <coughs> แฟนเอ้ยนั่งตากแดดอยู่ แฟนเอ้ยตุ๊กตา แดดกำลังอุ่นๆ นะคะ อันลมก็พัดเบาๆ อากาศดีขนาดเลย <coughs> แข่งกัน Wedstrijd hoesten. <laughs> ค่อยยังชั่วแล้ว ครับ ครับ โอ้ เสียงคนไปไฮ่ไปนาเนาะค่ะเนาะ รถไถ บรรยากาศบ้านๆ นะคะ บรรยากาศบ้านนอก มีความสุขเด้อค่ะ รถไถ รถอันไถนาเนาะค่ะเนาะ รถอันอีแต๊ก รถอีแต๋น นั่นแต่ก็ว่ากันไป จูงงัวจูงควายไปอันเข้าสวนว่างั้นเถอะปะ วิถีบ้านๆ ค่ะ ชีวิตธรรมชาติ เบิ่งแล้วก็มีความสุข คำคนชอบเด้อค่ะเนาะ เอ้ย เพิ่นมัก เอ้ย ตุ๊กตามันชอบแบบนี้ค่ะ ตื่นขึ้นมาอยู่นำป่าไม้เนาะค่ะเนาะ อากาศดีสดชื่นขนาดนั้น กินกาแฟกับขนมปอเปี๊ยะ แซ่บคันมีแฮง อายเลาะสวน เฮ็ดนำไร่นำสวนเนาะค่ะเนาะ ชีวิตชาวสวนเนาะ อยู่กับสวนเนาะค่ะ ความสุขของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ บั้นปลายชีวิตเอ้ยว่า อะ ก็บ่ว่ากัน เฮ็ดชอบแบบใดก็ทำแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็ได้ เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มานั่งกินกาแฟกับเอ้ยเนาะค่ะเนาะ กับขนมปอเปี๊ยะ <laughs> ปอเปี๊ยะไส้หมูหยองค่ะ ไส้หมูหยองหรือไส้ไก่หยอง เบิ่งก่อน เว้าผิดอีกแล้วเนี่ย ไส้ไก่หยอง แซ่บค่ะ มีแฮง มีแฮง อ่ะ มื้อใหม่วันใหม่ก็สดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ โชคดีกันทุกคนเลยค่ะ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ